ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้จักถั่วผีไหมครับ แต่ละภาคแต่ละบางพื้นที่อาจจะใช้ชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าถั่วผีที่ขึ้นข้างทางทั่วไปนะครับ เขามีสรรพคุณนะครับ สรรพคุณของเขานะครับ เถาของเขาแก้ตับพิการนะครับ ชักตับและแก้ตับทรุดนะครับ ส่วนฝักของเขานะครับ มีรสมัน มีสรรพคุณบำรุงกำลังและบำรุงไขข้อนะครับท่านผู้ชม ส่วนลำต้นของเขานำมาทำเป็นชาเพื่อช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดความดันโลหิตนะครับ และส่วนรากของเขานะครับท่านผู้ชมช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการนะครับ และยังช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับเส้นและข้อ ข้ออักเสบ ข้อเข่าเสื่อมและเจ็บคอนะครับ เนี่ยนะครับประโยชน์ดีๆของถั่วผีข้างทางนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเจอก็ลองเก็บไว้หรือนำเมล็ดของเขามาปลูกไว้ข้างบ้าน เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสมุนไพรครับ